น้องจอยจะพาไปเที่ยวไหนโรงแรม
ค่ะช่วง โรงแรมใหม่ค่ะอยู่ซอยร่วมฤดี
อืม
The Aetas บางกอก
ใจกลางเมืองเลยใจกลางกรุงเทพเลยนะอืม
ค่ะ ก็เพิ่งเห็นข่าวว่าเพิ่งเปิดได้ไม่นาน
โอ้ครับ
แต่ได้รับผลกระทบมาช่วงหนึ่งเหมือนกันจากเหตุการณ์ชุมนุมตอนนี้ก็พยายามที่จะ
อืม
recover ขึ้นมา แต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูสถาปัตยกรรมของโรงแรมวิธีการดีไซน์
อืม ครับ
เพราะว่าโรงแรมเพิ่งเปิดไป
อืม
17 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ
อืมสวยๆเลยนะ
น้อยคนจะได้ไปนะคะ วันนี้พาไปดูว่าเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
อืม ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงแรม The Aetas Bangkok ซึ่งถือเป็นโรงแรมน้องใหม่ล่าสุดในซอยร่วมฤดีนะคะ และที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือห้องในรูปแบบ President Suite ซึ่งถือเป็นห้องที่ดีที่สุด แพงที่สุด สวยที่สุด มองเห็นวิวที่งดงามในยามราตรีของกรุงเทพ แล้ววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมทุกซอกทุกมุมของที่นี่ พร้อมกับพูดคุยกับผู้บริหารของที่นี่กันด้วยค่ะ
สำหรับโรงแรม The Aetas Bangkok คือโรงแรมที่อยู่กลางใจเมือง และมีการเดินทางที่สะดวก จึงทำให้ทั้งนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจชาวต่างชาติ ต่างให้ความสนใจเดินทางเข้าพักที่นี่อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่โรงแรมมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งคุณจิรัตน์ ปาริฉัตรกุล ผู้จัดการโรงแรมพูดถึงความโดดเด่นของโรงแรมแห่งนี้ว่า
The Aetas Bangkok เนี่ยเราออกแบบรูปแบบการออกแบบสไตล์อะไรอะคะ
การออกแบบโรงแรมนี้เป็นการออกแบบแบบ contemporary ซึ่งหลาย ๆ สไตล์หลาย ๆ รูปแบบเข้ามาผสมกันครับ
ผสมผสานกันแล้วที่นี่เรามีรูปแบบห้องพักอะไรบ้างอะคะ
ครับ เรามีทั้งหมด 5 รูปแบบครับ 5 type มีตั้งแต่ President
อื
Suite นะครับ
ม
มี Governor Suite
ค่ะ
แล้วก็มี Executive Suite แล้วก็มี Deluxe Suite แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Superior Suite
อ๋อแล้วถ้าถามถึงสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่
ครับครับ
มีอะไรบ้างคะ
เรามีถ้าชั้น 6 เนี่ยเราเป็นสระน้ำนะครับ เป็น pool bar
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีฟิตเนส แล้วก็มีสปา
อือฮึ
ไว้บริการ แล้วก็เรามี ห้องจัดเลี้ยงซึ่งอยู่ชั้น B1 เป็นห้องจัดเลี้ยงที่จุได้ตอนนี้ห้องแรกที่เรามีอยู่เนี่ย100กว่าท่าน
อืม
แล้วก็มีห้อง boardroom ซึ่งจุได้ 20 กว่าท่าน แล้วเราก็มีชั้น 5 ที่สามารถจุได้ 500 ท่าน
ก็เรียกว่าที่นี่ก็คือค่อนข้างครบเลย
ครับครับ
ในส่วนของห้องอาหารเรามี
เรามีห้องอาหารโมเมนต์นะครับอยู่ที่ชั้น
อือฮึ
2 ของตัวโรงแรมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรามี ที่ล็อบบี้บาร์เราเป็น Posh Lobby Bar ซึ่งบริการ เครื่องดื่ม แล้วก็ ขับกล่อมด้วยเปียโนเบาๆ นี่เป็นส่วนของ ฟิตเนสครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายครับเป็นอุปกรณ์ที่อัปเดตนะฮะแขกชอบครับ เป็นมุมเล็กๆ สบายๆ ครับผม
ก็คือถ้าเป็นลูกค้าโรงแรมก็มาใช้ตรงนี้ได้
ครับผมถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็อยู่ชั้นเดียวกับสปา
สปาแล้วก็สระน้ำครับเตียงนวดแบบไทยนะฮะเพราะว่าบางทีลูกค้าเนี่ยความต้องการบางทีก็อาจอยากชอบธรรมชาติ ชอบเสียงน้ำเสียงอะไรเราก็มา set up
ทำเตียงนวดตรงนี้ด้วยเลย
ทำเตียงนวดตรงนี้เป็นนวดไทยครับ
550 บาท
550 บาทเน็ตครับ
45 นาที
45 นาทีอันนี้เป็นจากุซี่ครับครับก็ ลูกค้าชอบฮะ
ตรงนี้ลูกค้าชอบไหม
มุมนี้ฮะมุมนี้ชอบมาเล่น ห้องนอนนี่พิเศษนิดนึงนะครับเป็นประตู auto นะฮะ
อ๋อ
จะเข้าไม่ถึงห้องนะฮะถ้าไม่คือมัน safety อะครับ
ค่ะ
คือเวลาใครขึ้นมาเนี่ยต้องผ่านประตูนี้ คือถ้าไม่นั่นก็จะไม่เปิดนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
ครับมันเป็น automatic ฮะ
หมายความว่าถ้าใครไม่ใช่เจ้าของห้องหรืออะไรก็จะไม่เปิด
ใช่ก็เข้าไม่ได้ครับ อันนี้เป็นห้อง President Suite นะครับ
เป็นห้องที่แพงที่สุด
ครับ เป็นแพงที่สุดครับของโรงแรมนี้
นอกจากความสวยงามและความทันสมัยในการออกแบบตกแต่งโรงแรมแล้ว จุดเด่นอีกหนึ่งเรื่องของที่นี่ก็คือเรื่องการบริหารงาน ซึ่งเจ้าของต้องการให้โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมสัญชาติไทยแท้ ที่มีการบริหารและดำเนินการด้วยทีมงานคนไทย เพราะเขาเชื่อว่าบริการจากคนไทยมีมาตรฐานระดับสากลได้เช่นเดียวกับโรงแรมเชนจากต่างประเทศ
อ๋อหมดเวลาพอดีสำหรับเจาะข่าวเล่าความ
ครับ
แต่ว่าเราจะมีเวลาที่จะได้คุยกันยาวๆ ในวันเสาร์หน้าที่ 25 กันยายนนะคะ
เออ อะฮะ
ในรายการ
ครับ อืม
เสวนาจับเข่าคุยกันกับอาจารย์ศิปกรณ์ขาวสะอาดนะคะ
อือฮึ ครับ ได้เจอกันแหละนะฮะในวันนั้นนะครับนะเราก็มีเรื่องราวที่จะพูดคุยกันในแง่มุมการลงทุนจะลดความเสี่ยงอย่างไรจะไปสู่กำไรอย่างไรนะ
ค่ะ แก้ไขปัญหาคุณติดหุ้นตอนนี้ยังไงด้วย
อย่างไรนะฮะ
เดี๋ยวอาจารย์ศิปกรณ์ช่วยได้นะคะ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกตประตูน้ำค่ะ
ครับ อืม
ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นสัมมนากันอย่างจุใจ
ครับอา อืม
อาหาร 3 มื้อเลยนะมี coffee break พร้อมอาหารเที่ยงนะคะ
ครับ อืม โรงแรมดีด้วยนะ
อมารีนะคะ 5ดาว
ถ้าหากว่าท่านใดที่สนใจจะเข้าไปร่วมนะก็ยังมีเวลานะครับนะส่งเรียกว่าโทรศัพท์เข้ามา
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดหรือจับจองได้ที่เบอร์ 084 702 9194 นะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลานะคะสำหรับอาจารย์ศิปกรณ์ขาวสะอาดและดิฉันอวัสดาปกมนตรีกับรายการเจาะข่าวเล่าความสัปดาห์หน้าเราพบกันใหม่ 14 นาฬิกาโดยประมาณวันอาทิตย์นะคะ TNN 24 และ FM 103 MHz สวัสดีค่ะ